พอชัดเดือดทำไมปล่อยออกมาพูดแบบนี้งงมากลบคลิปด่วนรายการตีสิบแถลงการขอโทษพอชาอานนท์คนบันเทิงร่วมแชร์อีกพฤติกรรมแบงค์เลสอเตอร์ จากกรณีพอชาอานนท์ออกมาโพสต์คลิปแบงค์เลสอเตอร์ที่ไปออกรายการตีสิบโดยทางรายการนำเสนอแบงค์เลสอเตอร์จากเด็กขายพวงมาลัยสู่ความสำเร็จซื้อบ้านให้ตัวเองในราคา สิบ ล้านในวัย สิบเก้า ปีโดยมีการอ้างอิงถึงพอชาอานนท์ซื้อพวงมาลัยช่วยเหลือชวนเข้าวงการซึ่งพอชาได้ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมตัวเองว่าไม่เคยรู้จักแบงค์เลสอเตอร์ ว่า น้องจ๋าน้องเป็นใครเหรอพี่ไม่เคยรู้จักน้องไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเจอกันเลยนะจะน้องไปบอกว่าพี่ชักชวนน้องเข้าวงการได้ไหม พี่ไม่เคยรู้จักน้องและไม่เอาเคยมาเล่นหนังเลยนะจอหนังเรื่องอะไรนะตีสิบก็เสนอไปได้หาข้อมูลที่ถูกต้องหน่อยไหม ขอบอกอีกครั้งว่าไม่เคยรู้จักน้องจริงๆนะที่หลังอย่าเอาชื่อพี่ไปอ้างนะไม่ดี ก่อนจะโพสต์อีกคลิปที่แบงค์เลสอเตอร์อ้างว่ามีผลงานหนังเรื่องต่างๆของพอชับพร้อมทั้งอ้างว่าใกล้ชิดณัฐชน ยาย่า บอยปกรณ์ เบิร์ดธงชัยและเคยโดนลูกค้าสั่งกินกระดูกที่กินเหลือให้หมดแล้วจะช่วยซื้อพวงมาลัย โดยพอชัดถึงกับเลยลั่นว่าพูดแค่นี้รายการก็เชื่อเหรอใครจะบังคับให้กินกระดูกแล้วจะซื้อของมันจะเป็นไปได้ยังไงเล่นหนังหลายเรื่องทำไมไม่หาในหนังดูใน Netflix ก็มีดูดูว่าเขาเล่นจริงเปล่าหรือไม่ก็โทรไปถามกับดาราที่เขาพูดถึงก็ได้ว่ารู้จักน้องคนนี้ไหมดาราก็ช่องสามเหมือนกันทำไมปล่อยออกมาพูดแบบนี้งงมากทำไมไม่รีเสิร์ชข้อมูลกันดีๆพิธีกรระดับชาติเลยหน้างานนี้เสนอข้อมูลผิดๆได้ไง ด้านคนบันเทิงที่เคยเจอพฤติกรรมแบงค์เลสอเตอร์ก็เข้ามาแชร์ด้วยอาทิตุ๊กกี้ชิงร้อยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าคนนี้มาป่วนสระเอปอปลาสระอีไม่เอกยนที่ ดับเบิลยู พี รอถ่ายรูปกับคนดังแล้วเอาไปบอกสนิทแอบอ้างจนเป็นเรื่องตอนนี้เข้าในพื้นที่เวิร์กพอยอมไม่ได้แล้วน้องพูดไปเรื่อย เป็นต้น ด้านเพจตีสิบเดรและเทนเดรออกแถลงการพร้อมชี้แจงว่าคำชี้แจงกรณี แบงค์เลสอเตอร์จากกรณีที่ทางรายการตีสิบเดรได้นำเสนอเรื่องราวของแบงค์เลสอเตอร์ในธนาคารคันทรี ซึ่งขณะนี้ได้มีประเด็นในสังคมว่าแขกรับเชิญท่านนี้ได้ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จและมีผลกระทบต่อคุณพ่อชาอานนท์ นั้น ก่อนอื่นทางรายการต้องขออภัยต่อคุณพอชาอานนท์เป็นอย่างสูงถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้มาณ ที่นี้ ทางรายการขอเรียนชี้แจงว่าเรามีเจตนาดีในการนำเสนอเรื่องราวที่เห็นว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน แต่กรณีนี้ทางรายการได้รับข้อมูลมาและตรวจสอบเพียงเบื้องต้นเนื่องจากเห็นว่าข้อมูลที่ได้รับมาคือการชื่นชมบุคคลในวงการเป็นปฐมแต่ก็อาจ จะไม่ถี่ถ้วนเท่าที่ควร อย่างไรก็ตามทางรายการไม่ได้นิ่งนอนใจเราได้ทำการลบคลิปดังกล่าวไปแล้วเพราะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในฐานะผู้ผลิตรายการที่ต้องนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริงเพื่อประโยชน์ของผู้ชมซึ่งในการทำงานทางรายการคำนึงถึงสิ่งที่ผู้ชมจะได้รับเป็นหัวใจสำคัญ ทั้งนี้ทางรายการขอให้คำมั่นว่าเราจะยังคงตระหนักถึงจรรยาบรรณของสื่อที่จะมุ่งมั่นนำเสนอเนื้อหาอย่างถูกต้องครบถ้วนให้แก่สังคมมากที่สุดและพร้อมจะแก้ไขความผิดพลาดเสมอทางเราขอน้อมรับทุกคำติและข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงเสมอไป ขอขอบคุณคุณพอชาอานนท์สำหรับคำติติงและขออภัยมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่ง